สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ช้าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บ่เลยบ่เลยบ่เลย ไอ้เนี่ยแล้วบ่เนี่ย
ไปครับ
ไอ้เนี่ยแล้ว YouTube โหลดได้แล้ว ว่าหัน
โหลดได้แล้วครับ
ก็หาย
ก็ว่าอยู่วังประมาณเที่ยงๆมันคือลงบ่ได้
อันนี้ปกติแล้ว
ครับ ป๊าด ตอนนี้นะครับ สวัสดีนะครับ อันนี้แม่แก้มนะครับ
ไม่แก้มเนี่ย
แม่แก้มนะครับ แม่หน่อยไปนอนแล้ว <laughs> ฮะ แม่แก้มสงสัยบ่ได้นอนเบิดมื้อครับ อีหลี
พี่ทรงอ่ะ
เพิ่นไปธุระเพิ่นไป
กลับบ้านเพื่อเดียว
เพิ่นไปธุระอะอีละเต้ บ่แม่นเพิ่นไปธุระอุบล เพิ่นไปเฮ็ดธุรกรรมบันเทิงให้ลูกสาวเพิ่น แม่นลูกสาวใหญ่เพิ่นเรียนอยู่ ลูกสาวใหญ่เพิ่นเรียนอยู่ อั่น ม.พยาบาลราชธานีอุบลราชธานี ตรงข้ามเซ็นทรัลเนาะแม่ เพิ่นว่าเพิ่นไปออกหยังเกาะ เพิ่นว่าเพิ่นไปออกมอเตอร์ไซค์ให้ลูกสาวเด้ แม่แก้ม ไปออกมอเตอร์ไซค์ให้ลูกสาวเด้
เอาลูกสาวใหญ่บ่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ได้บ่
บ่ลูกสาวผู้ใหญ่เพิ่นเรียนอยู่ม.พยาบาลราชธานีอุบลครับ ก็เลยไปเฮ็ดธุระเบิดมื้อ ลบมาก็เลยลบมานอน
ชู้ๆนะไอ้เต้า
ตอนนี้วันนี้แม่แก้มไม่ได้มานะครับ ให้พี่แก้มพักผ่อนนะครับ
ชู้ๆนะไอ้เต้า
ก็เลยให้ พี่แก้มทำนะครับ
<laughs>
ช่วยอยู่
สู้อยู่
<laughs> อะไรก็แม่อะไรก็
สู้ได้บอกเออสู้สู้อยู่ สู้อยู่
แม่เหมือนคนได้สองเป๊กแล้วนี่แหละ
เอายาหมองช่วยตาเลยเอายาหมองช่วยตาเลยเชื่อหนู สู้
ไม่จะใส่มาจะสอนล่ำบ่
บอยกลับไปหานะ
ปาดล่ำเพื่อนขึ้นจะได้
เลิศ
เสด็จสะดอขึ้น
<laughs> ตาเขแล้ว
โอ้ย สู่ว่าจะตาเล่บ่ล่ะ
ไปแต่งหน้าก็ ย่างไปอันไปเปิดลำเพิ่นน่ะนั่ง
สู้สู้สู้ก็สู้แม่ <laughs> สู้ก็สู้ สู้ก็สู้
สู้นะครับเต้าครับเต็ง
สู้เด้อลูกขอเป็นแรงใจ
รับได้แล้ว รับได้แล้ว
สู้จะได้ที่หลับใน
ไอ้ชิตาเนาะ มาว่าจะเล่นโกนใส่หมูเนาะโอ้
ตา
พ่อชิตาเหรอ
เออ
เจอเลยคลิปเรียวจักรพันธ์
ยังไปถ่วงเอาบางหนึ่งเห็นตาตื่นมายืนมานั่งยิ้ม
ไม่พ่อชิตาออกคลิปเรียวจักรพันธ์ไปแล้ว
ยังโกนบอก สีขาว
วายมันเป็นรถไฟสวนกัน
เออไปใส่หลัง
สั้นดาดฟ้าสั้นหนึ่ง บ่ ชั้นดาดฟ้า ชั้นดาดฟ้าคันหนึ่ง
ทั้งสีข้าวเหนียว
อยู่ข้างบ้านอีกคันหนึ่ง
โรงสีละมีโรงสีเดียวเด้อ
บ้านนั้นละมีโรงสีเดียวเด้อ บ้านนั้นละมีโรงสีเดียว ต้องสีข้าวเหนียว ต้องสีข้าวเจ้า
พี่คำมอดพรคนเดชจะมาอยู่ด้วยนะ เลิศ
ตื่นเต้น
เลิศ
เคยอยู่กับแกเมื่อ 10 ปีที่แล้ว
ฉันไปอ่านแจ้งหนัง
เคยอยู่กับเราตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว ตั้งแต่วิ่งว่าวดังๆ พุ้น
ฉันเคยเห็นเราตั้งแต่สมัยฉันหน้าเก่า
อุ้ย กูก็หน้าเก่ามั้ง
โอ๊ย ลืมเขียนมาให้อีต้นน้ำ
กูเห็นเราตั้งแต่อันแต่งหน้าบ่ทันเป็นพุ้น อ่านอน อ้าวฮี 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 <laughs> อันแขกไปเฮียนหลายบ่ครับ ว่าจังได๋
ถ้าจะหยอกเขาหยอกไปแก้มหยอกเขานั้นให้เจ้าของ
เอ้ยแก้มไปเฮือน เอ้ยแก้มไปฮอดเฮือนจักโมง บ่าย โอ้ยละน้อง ท้องมาตีต่อโจ โฮโอ โฮโอยละน้อง ทวดทวด
ฮอดคิวแล้วเตี๋ย ฮะ ฮอดคิวเตี๋ย ไม่ยากหรอก ฮอดคิวแล้ว มันก็ต้องเล่นดอก วันนี้มันเป็นคิวเจ้าของ
<coughs>
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องน้องเบียร์ลำเพลิน มาเดียวใช่ไหมคะ บรรยากาศมาเดียวก่อน เราเรายางทำอะไร
ผู้จัดการมาเดี่ยว ผู้จัดการมาเดี่ยวไปวิ่งไม้ไหนอ่ะ อุ้ยมาแล้ว
มาเร็ว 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 มาเร็ว
โอ้ยไม่ได้ไปวิ่งไม้ ไปเอาของพัสดุ ไปเอาพัสดุมา
แม่ใส่เสื้อยัง เอาไม่ใส่เสื้อมากระแลงดีเนี่ย สีเหลือง สีเหลือง อุ้ยสาวส่ำน้อยมา
โอ้โห
สาวส่ำน้อยอายุเหลือหน่อยมาแม่
โอ้โอเป็นสาวส่ำน้อย แม่น้ำเลือดลอยเลือลอยเลือลอยเลือลอย จะไปกวนเขา เขาออดิชั่นอยู่ เขาออดิชั่นอยู่ จะไปกวนเขา เขาออดิชั่นอยู่ เขาออดิชั่นสองชั้น เขาออดิชั่น ชั้น ชั้น ชั้น
แต่ประกันชั้นแรกก็บ่ผ่านอยู่
โอ้ย เฮ้ย ชั้นสองตัว ประกันแต่รถบ่ประกันคน โอ้ยแม่ แม่ลุกเถอะ นู่น นู่นเป
ไม่ได้นอนยัง
<laughs>
โอ้ธรรมดา
แม่ยายตำแจ่วมาให้ ยายตำแจ่วมาให้ ห่อ
แม่ตำแม่ตำหรือยายตำ
ฮะ ยายตำแจ่วมาให้ห่อแล้วดิ
พอแล้วเออจะได้บัดนี้
คือบ่เอามา
ฮะ
ฮะ
ลง
โอ้ยคือแม่แก้มมาเสียเอาแมงมาฝากทอดแมงเด้อหลานเด้อแม่ไปฝากบัดนี้
แม่งหยัง
เออยังไงนะ
แม่งละง่ำ
บ่แม่นเออแม่ไม่จีซ้อนแม่เพิ่นทอดไว้
แมงซ้อน
เออวันนี้เพิ่นลืมว่าให้กินบ่ได้กินจอย
เออ
แช่ตู้เย็นไว้
แม่นบ่ อุ๊ย ตานายเนาะเลยบ่ได้กินแมงซ้อนซ้ำ
บ่ได้กินซ้ำ
โอ้โห วันนี้ได้ยินข่าวว่า
ว่า
ยังไม่ได้ยินละ
ไอ้สั่งแม่ มื้อนี้เจ็บตาแห้งๆ
โอ้ วันนี้ได้ยินข่าวว่า พรุ่งนี้เช้าเราจะนอนนะครับ
ทำไมต้องนอนตอนเช้า
เพราะว่าตอนกลางคืนเรารำนะครับ แล้วบ่าย 3เราก็จะมาถนนคนเดิน
สวยก็ได้
นอนตอนสวยก็ได้
แล้วบ่าย 3บ่าย 4เราก็จะมาถนนคนเดินกันทรารม
มันเป็นจะได้เนาะแม่นอนตอนสวยก็ได้
แม่หน่อยว่าไงครับ จะตื่นไหมครับ
ถ้านอนตอนสวยไม่ได้
แม่หน่อยไม่ไหวแล้วแม่หน่อยจะหลับแล้วน่ะ
สวยก็ได้ ไม่ต้องนอนตอนเช้า
อ่ะ ไม่วันนี้แม่หน่อยต้องนอนนะเพราะพรุ่งนี้นะแม่หน่อยจะได้ตื่น
จะบังตาอีแม่ข่อยแน่อีแม่เราอยากนอน
4 โมงเย็นมาถนนคนเดิน
นี่แม่เราอยากนอนแล้ว พรุ่งนี้เราเล่นที่ไหน
ไป
โอ๊ย
โอ้ย
โอ้ยเราตื่นแล้วเราตื่นแล้ว
โอ้ย
<laughs> ห่วย
แม่แขนไม่ถือกี่ยังนั่น
สีแดงตัว
ฮะ
สีแดง
บานแล้วมาจะเกิดวะ บานแดง
ฮะ
บานแดง
ปาดปานแดง
เพิ่นมายังก่อนนะบานแดง
ปานแดง
บานแดง
ปานแดง
เขาบอกเอิ้นดอกแม่ปานแดงแบบนี้
ปานแดง โอ้ยห่ามึงเอ้ย <laughs>
มันก็แดงคักโพดเนาะ
พี่น้องอยู่ในซองกูเลยสิ พี่น้องกูอยู่ในซองกูเลยสิตื่น
เอามันบักใหญ่เนาะ
เอาไปยังนึงไปเอากาแฟหอดใส่เนาะ เป็นหลับอยู่ในรถ
ผู้ใดล่ะไปเอากาแฟ
หลาย
เออหยอกกันแล้วก็หัวบัดนี้มันจังบ่อยากนอน รอแล้วหัวแน่แล้วยังบ่อยากนอน
หยอกกันเองหัวกันเองนั่นแหละ
กาแฟมันจะด่วนแล้วมีการว่าเดี๋ยวไปเอาสั่น
แม่บ้านนั่นหัวได้อยู่ อีกจักหน่อยนั่นแม่บ้านอีกจักหน่อยแม่บ้านน่ะห้ามเป่าเค้กเด้
เดือดแล้วจ้ะลง
อีกจักหน่อยแม่บ้านห้ามเป่าเค้กเด้ มันจะหลุดออกเบิด
มันจะรู้
มันจะหลุดออกเบิด
ว่าพยายาม
อ่ะ
ไว้
จับพวงนี่แม่มื้อนี้
รอคนไปเอาแก้วแม่
แม่แก้มเราก็บ่ได้นอนเราก็นอน
บ่แต่ว่ายายเก่า95
หลับในเต็นท์
96บ่รู้พ่อเลย
แควน่ะมา
การประกวด
95บ่แควบ่ทันหลุด
แถวว่ารู้แต่ตายแล้ว
อ้าว <laughs> แควบ่หลุดแต่ว่าตายแล้ว
พ่อเอกไปหาเล่มแม่นบ่
โอ้ยสะอ้อนเนาะ ผู้เฒ่าแควบ่หลุด
บักทั่วบักเขือพานนี่แล้วจะบอกซื้อให้แม่แน่แม่สิกินกับแก้ว
แสดงว่าเราใส่ออกกำลังกายแคว
อีหยังนั่นแม่
เอาแล้วแม่ออกลงแล้วแม่
บ่แม่นจอมยุทธแล้ว
ไม่ยังสิ
มันเสียงหยังสักอย่างนี่แหละ <laughs> บางละจัน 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 ได้อยู่ทุกวัน เห็นเดือน 12 กำลังบรรเลงครับพี่น้อง
ใช่ ทำไมมาหามาหันค่ะ
อีหยัง ลำเพิงบ้านใดนี่
จากลำเพิงทางไหน มันเป็นลำเพิงเด้อ ลำเพิง
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้บ้านธาตุนะครับ บ้านธาตุ ตำบลธาตุ
อำเภอรัตนบุรี
อำเภอสุไหงโกลก
ฮะ
อำเภอสุไหงโกลก
คือว่าจังซั่น
จังหวัดแม่ฮ่องสอน ฮะ
จังหวัดสุรินทร์
เมืองบ้านธาตุ ตำบลธาตุ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดแม่ฮ่องสอน
พี่หมอนอิงมาแต่ไส
ใส่ซองช่วยแม่ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณตำรวจ
พี่บ่าวเจ้าตูดมาพี่เอกมานั่งนำกัน ยับ ยับ
ตำรวจขาดอีกพื้นนึงอีกจบ
ตำรวจแท้หรือตำรวจปลอมเนี่ย
เดี๋ยวไปขอสาร
เดี๋ยวหันหน้าคือกันแฮงแท้
เว้ย เออ เว้ย
เดี๋ยวไปขอสาร
เว้ยนี่
หม่องนี้คือนี่
เอามาเดี๋ยวต้องไปตัดผม
หม่องนี้คือคัก
แผด แผด พี่หมอนอิง
รอบบี หม่องนี้แฮงคือคักนี่
เอามาเดี๋ยวมีแผด
โอ้ย สิมาคือหยังดอก คือ
ฮะ แต่คืออันอาจารย์ไพบูลย์ต้องร้องเพลงแล้วได้ดิ
ว่าสิมาออดิชั่น
ออดิชั่นบ่ครับ
ต่อแถวออดิชั่น
โอ้ ออดิชั่น ทั้งปีแล้วแล้ว ทั้งปีบ่แม่นออดิชั่นธรรมดาดิ ออดิชั่น ชั่น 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 ฮะ มันจังซั่นนะ <laughs> ต่อไปให้ครูมณีบรรเลงนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนน้องมาลัยของเราเสร็จนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าต่อครับพี่น้องเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ